สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตะวัน Duck Vending ค่ะ วันนี้นะคะ ตะวันก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของบริษัท Duck Group หรือว่า Duck Vending ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็อยู่ด้านหลังของตะวันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเรียกว่ารุ่น Standard หรือเรียกสั้นๆว่า เอส ที ดี ค่ะ อันนี้มาพร้อมกับตู้พ่วงนะคะ ที่เรียกว่ารุ่น Slave หรือ Slave ค่ะ และตู้ของเรานะคะก็ติดตั้งอยู่ที่ร้าน Laundry Wash and Dry นะคะ เป็นร้านสะดวกซักค่ะ ตั้งอยู่ที่บางใหญ่นะคะ จังหวัดนนทบุรีนี่เองค่ะ ตู้นี้นะคะมี option เรียกว่าระบบทำความเย็นค่ะ ลูกค้าสามารถใส่เครื่องดื่มใส่ขนมได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถใส่สินค้าได้อย่างจุใจนั่นเองค่ะ ตู้นี้นะคะเอาไว้บริการนะคะให้กับลูกค้านะคะที่เข้ามาใช้บริการซักอบนะคะ ระหว่างที่ลูกค้ารอหรือจะเป็นลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาใช้บริการได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ หรือตู้ vending machine นะคะ รุ่น Standard หรือที่เรียกว่า เอส ที ดี นะคะ พ่วงกับ Slave ได้เลยค่ะว่าจะใช้งานง่ายแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยลูกค้าก็เลือกสินค้าที่ลูกค้าต้องการนะคะ จากนั้นก็สอดธนบัตรที่ช่องรับธนบัตรได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเลือกสินค้าตามหมายเลขที่ติดอยู่ที่ชั้นของสินค้าได้เลยค่ะ เครื่องจะผลักสินค้าตกลงมาด้านล่าง และลูกค้าก็สามารถรับสินค้าทางช่องด้านล่างของตัวเครื่องได้เลย
และถ้าสมมติลูกค้านะคะอยากได้สินค้าที่อยู่ที่ตู้ Slave นะคะ ก็สามารถกดผ่านตู้หลักได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดใส่เงินเข้าไปมากกว่าราคาของสินค้าก็สามารถกดทอนเงินที่ปุ่มเชนได้เลยค่ะ
ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตู้ vending จาก Duck Vending นะคะ ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ custom ให้เหมาะสมตามแบบประเภทของแต่ละสินค้าได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวันนี้ที่ตะวันพาทุกคนมาดูตู้ vending ของ Duck Vending เรานะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากมีธุรกิจที่สะดวกสบายแบบนี้นะคะ สามารถทักตะวันมาได้ หรือว่าจะทักมาที่แฟนเพจ Facebook ของ Duck Vending ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ตะวันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หิวมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ